คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ อยู่กับช่องมูเตรวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้น้องพุดดิ้งนะคะ มีเกม Double Fortune มาแนะนำค่ะ อันดับแรกนะคะ เราไปดูที่อัตราการจ่ายเงินของแต่ละสัญลักษณ์กันดีกว่าค่ะ อ่ะ เกมนี้นะคะ สัญลักษณ์สวยงามมาก อัตราการจ่ายแต่ละตัวก็แตกต่างกันไปอีกเช่นเคยค่ะ อยู่ที่แล้วแต่การเดิมพันของเรานะคะ ตัวเกมนี้นะคะเป็นเป็นสล็อตในประเภท อ่า ห้าริวสามแถวนะคะ โดยตัวเกมนี้จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ พร้อม free spin ตัวเกมนี้เดิมพันในรูปแบบใหม่ล่าสุดเลยทีเดียว เป็นเกมที่ค่อนข้างให้เงินเดิมพันที่สูง เงินรางวัลโบนัสแจ็คพอตใหญ่ มีให้ลุ้นถึงคูณหนึ่งแสนเท่าเลยนะคะทุกคน อยากรวยไม่ต้องรอช้านะคะ อ่ะ เข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้พกทุนมาที่ห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็มา bet กันต่อกันเลยอยู่ที่สิบบาท แต่ว่าเกมนี้นะคะ bet ขั้นต่ำหนึ่งบาทเท่านั้นนะคะทุกคน โอ๊ย อะไรเนี่ย ยังไม่ทันกดได้รางวัลก้อนโตแล้วงงค่ะ อุ้ย อะไรก่อน งง งงจริง เอาดีๆ อันนี้คือสัญลักษณ์ Y นะคะ ชัยโยค่ะ เริ่มเกมโบนัสการหมุน free spin แปดรอบ ส่วนตัวเกมนี้นะคะ จะเป็นโชคสองชั้นค่ะ เป็นไงคะ คูณบนคูณล่างคูณกันไปเลยค่ะ อ่าฮะ แต่รอบเมื่อกี้งงจริง เพิ่งเบ็ดเสร็จ เอ้า ได้เงินแล้วงง บางคนเล่นอาจจะไม่สบอารมณ์นะคะ แต่ว่าต้องลองค่ะ อยู่ที่วันและเวลา อยู่ที่โชคชะตาด้วยนะคะ แต่ค่าย พี จี เนี่ยเขาแจกจริงนะคะทุกคน เห็นไหม คูณอีกแล้ว ใครว่า พี จี เกลือโดนทุบเด้อ อืม มาเล่นเกมกันดีกว่า ไม่พูดเยอะแล้ว มาเอาเงินค่ะวันนี้ไม่เครียดนะคะทุกคน ชิลๆ เบ็ดแค่สิบบาทเองทุกคน เป็นไง ลายเขาสวยนะคะ โอ้ โอ้โอ้ อันนี้คือยังไม่หมดฟรีเกมนะทุกคน เป็นไง เป็นไง เออ ใครว่า พี จี โดนทุบค่ะ รับรางวัลสิคะ ได้ทุนแล้วก็ ปรับ bet นิดนึงแล้วกันเนาะ จาก bet สิบบาทเป็นเก้าสิบบาทไปเลยดีกว่า อ่ะ เก้าสิบมา ลองดู ชิวๆค่ะทุกคน เห็นไหม bet เสร็จแล้วได้เงิน งง อะไรอ่ะ เขาจะให้ง่ายๆกันอย่างนี้เลยเหรอคะ วายมาอีก เข้า free spin ไปอีก อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห ยังไม่ทันกดอะไรเลยอ่ะ มันดีตรงที่ได้โชคสองชั้นนี่แหละค่ะทุกคน น้อยครั้งนะคะที่จะมีเกมแบบนี้ อ่ะ คูณแปดบนล่างเป็นไงคะ ตัวเกมนี้มาแบบสไตล์จีนๆคู่รักแห่งปีค่ะ หมุนฟรีรอบสุดท้ายค่ะทุกคน คูณแปดอีกแล้ว โอ้โห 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 โอ้ย เกินไปจริง อันนี้คือมา มารีวิวแบบ ให้ดูนะคะ แต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะแจกขนาดนี้อ่ะ แจกเวอร์ไป เล่นไม่ถึงห้านาทีทุกคนได้สองหมื่น งงปะ ได้ทุนแล้วปรับ bet อีกค่ะ จาก bet เก้าสิบเป็น bet ร้อยห้านะคะ รอบนี้ ทุกคนสามารถปรับ bet ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าได้กำไรแล้วอะ สวยงาม โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไง คือไม่มีคำพูดแล้วอะ ดีค่ะ ดีมาก คือยังไม่ได้ทันกด ไม่ได้ทันเล็ง ไม่ได้ทันดูอะไร ได้เป็นหมื่น งงปะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ แอดไลน์สมัครค่ะ ไม่ต้องรอ มาปรับ bet อีกรอบหนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ รอบนี้ ทุกคนมันสุดยอดจริง อ่า มาค่ะ เข้า free spin อีกแล้วหนึ่ง ก็คือเล่นเกมนี้จบสามารถเอาเงินไปสู่ขอผู้ชายได้เลยนะคะ โอ้ มันเลิศอ่ะ โอ้ โอ้ย ใจเต้นตุบตับไม่เป็นจังหวะค่ะตอนนี้ คันไม้คันมือ เหมือนฝันค่ะ แต่คือความจริงค่ะทุกคน โอ้ สุดยอด ยังไม่หมดยังไม่หมดเอาดีๆ เอาดีๆ เออ ปังนะ ใครว่าเขาหล่นทุบเด้อ ต้องลองแล้วอ่ะทุกคนเกมนี้เอาจริง ได้โชคสองชั้น free spin รัวๆเลยอ่ะ ทุกคนคะ อยากได้เงินแบบนี้นะคะอย่าลืมค่ะ ที่ไบโอ ติดตามได้เลยนะคะ หมื่นหกทุกคน จากห้าร้อยค่ะเกือบแสนแม่ เอาดีไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะงงมาก เราสุดท้ายละ จะไปแล้วนะไม่ไหวไม่ไหวขอถอนเงินก่อนค่ะ คันไม้คันมือเวอร์คนจะรวยอะเนาะใครที่สนใจนะคะอย่าลืม add ไลน์ที่ให้ไปไว้เนาะ แล้วก็แบบมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้ค่ะทุกคน โอ้โห อันนี้กักไว้ไม่ได้จริงๆค่ะแบ่งๆกันรวยนะคะ ไม่มีใครช่วยได้นะคะช่วยตัวเองค่ะตอนนี้ค่ะ โอ๊ย รวยแล้วแม่ ถอนเงินไปขอผู้ชายแต่งงานดีกว่า อืม หมุนฟรีไม่รู้กี่รอบ ทุกคนสี่หมื่นหก โอ้ย อกแม่จะแตก อืม งามๆค่ะจากห้าร้อยได้แปดหมื่นสามทุกคนเอายังไง ไปถอนเงินก่อนดีกว่า ทุกคนคะอย่าลืมติดตาม ช่องมูเตรวยด้วยนะคะแบ่งๆกันรวยค่ะไม่มีกั๊กแน่นอนค่ะ ส่วน add ไลน์ยังไงนะคะเดี๋ยวก็ติดตามกันทาง bio แล้วกันเนาะ วันนี้แอดขอตัวก่อนนะไม่ไหวจริงๆค่ะวันนี้ รอบนี้คือปังสุดมันเลิศอ่ะแม่